ยาย้อมผมที่เราจะมาใช้รอบนี้เป็นของ Stylefit นะครับ ตัวนี้ดังมากในตอตอนะ สีที่ใช้คือเบอร์ เอส ที หนึ่งหนึ่ง
คือมันออกจะเป็นสีแบบน้ำตาลหม่นๆหน่อย แต่ว่าก็มีติดส้มเข้ามาด้วย
안녕하세요 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันมุมนี้นะครับ ซึ่งมุมนี้เป็นมุมที่เราจะมานั่งทำผมกันนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำสีผมกันให้ทุกคนดูสีผมกันก่อนว่าสีผมเราตอนนี้เป็นอย่างไร เห็นปะ ค่อนข้างจะมีความดำแล้ว เพราะว่าเราโคนมันค่อนข้างออกมาเยอะแล้วนะฮะ นี่สีเดิมที่เรามีเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ น้ำตาลค่อนข้างเข้มเลยก่อนอันนี้เรานี้เราย้อมเป็นสีออกน้ำเงินนะครับ แล้วมันก็เริ่มกลายเป็นส้มๆแล้วนะ เออ สีมันเริ่มหลุดนะครับ ขออนุญาตมาพากย์เสียงนะครับ เพราะว่าไมค์แบตหมด ยาย้อมผมที่เราจะมาใช้รอบนี้เป็นของ Stylefit นะครับ ตัวนี้ดังมากในตอตอนะ สีที่ใช้คือเบอร์ เอส ที หนึ่งหนึ่ง ข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นครีมย้อมผมแล้วก็ตัว developer มาให้นะครับ แล้วก็มีหวีให้ด้วยนะ ภายในนี้คือแบบอุปกรณ์ครบมาก แถมเจ้าตัวถาดนี้เนี่ยยังสามารถเอามาใช้ผสมสีย้อมผมได้ด้วยนะ เออดีมากๆเลยผสมตรงนี้ได้เลยอะ แล้วในกล่องเนี่ยก็มีเป็นทรีทเมนต์ของ Stylefit มาให้เราด้วยนะ เออ ก็เอาไว้ใช้ตอนที่ย้อมเสร็จนะครับ ยังไม่หมดนะ ยังมีพลาสติกเอาไว้คลุมเสื้อผ้าระหว่างที่เราย้อมผมด้วย รวมถึงหมวกคลุมผมแล้วก็ที่ครอบหูด้วยนะ ป้องกันสีโดนที่หูด้วย คือเลิศเกินแก ก่อนที่เราจะเริ่มย้อมเนี่ยเราก็จะใช้เป็นวัสลีนเนี่ยทาบริเวณโคนผมกันนิดนึงนะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้สีติดบริเวณผิวของเรานั่นเอง เริ่มทำการบีบครีมย้อมผมผสมกันได้เลยนะ เราก็จะผสมในถาดที่เขาให้มาเลยนะครับ แบบนี้ใส่ไปได้เลย แล้วก็ตามด้วย developer ที่เขาให้มานะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย เอาจริงๆ ได้มาเยอะมาก แต่ว่าเราคิดว่าถ้าหากว่าคนผมยาวมากกว่าเราเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เป็นสองชุดนะ สองกล่อง อ่านี่คือที่คลุมหูนะ ก็คลุมแบบนี้ได้เลย ก่อนที่จะย้อมผมก็คลุมไว้ สีจะได้ไม่ติดหู แล้วก็มีถุงมือมาด้วยนะทุกคน แถมมาให้ โอ้ คือแบบกล่องหนึ่งให้อุปกรณ์มาครบเกิน ฉันงง ก็เริ่มย้อมผมกันได้เลยนะฮะ นี่
จานนี้เราก็ย้อมเสร็จไป แล้วนะครับ เดี๋ยว เราก็จะค้างอันนี้ไว้ เดี๋ยว สักประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะล้างออกนะครับ เก็บออกนะ แล้วก็เราก็จะใช้ที่คลุมผมนะครับ คลุม เขาให้ที่คลุมผมมาด้วยนะฮะนี่เราก็จะคลุมผมไปเลย นี่เราก็คลุมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่า final แล้ว เสร็จแล้วครบเวลาแล้ว แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่เราไปสระผมอะคือรู้สึกเลยว่าผมเสียหนักมากแบบไม่ไหวแล้ว แล้วก็ตอนที่ระหว่างเรารอ สามสิบ นาทีคือเจ็บหัวมาก คือตอนที่ย้อมอะมันก็ไม่เจ็บหัวหรอก แต่พอไปช่วงที่แบบนั่งรออะไรอย่างเงี้ย เจ็บหัวมากทุกคน เออ แต่คือใดๆคือสีสวยนะ ดูดิ แต่ว่ามันก็ติดส้มนิดนึงนะทุกคน ไม่นิดหรอกก็คือติดส้มเลย เอาตรงๆนี่ก็ค่อนข้างชอบสีอยู่นะ คือมันออกจะเป็นสีแบบน้ำตาลหม่นๆหน่อย แต่ว่าก็มีติดส้มเข้ามาด้วย เราคิดว่าถ้าเราไปออกแดดมันก็จะเห็นสีที่สว่างขึ้นนะครับ เออ อาจจะอยู่สีนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเบื่อก็อาจจะเอาสีน้ำเงินมาย้อมทับเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว ยาย้อมผมนะฮะ ของ Stylefit นั่นเองนะฮะ นี่ สีที่เราใช้ก็คือสีเบอร์ เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่ นะ ก็มาประมาณนี้ให้ทุกคนดูนิดนึง ก็ถ้าหากว่าใครกำลังมองหาสีย้อมผมนะครับ ที่แบบว่าเออแรงๆย้อมแล้วสีได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ย ก็อันนี้นะครับ เราว่าก็ค่อนข้างแรง <laughs> แต่กลิ่นไม่แรงเนาะ แล้วก็เราเดี๋ยวใครที่อยากรู้เนี่ยว่าสีมันหลุดเร็วไหม สีมันเฟดเร็วไหม สีมันออกส้มเร็วไหมอะไรเงี้ย ก็รอติดตามเราใน Instagram ได้นะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูว่าสีผมผ่านไปแล้วหนึ่งวีคเป็นยังไง หนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ไปรอดูใน Instagram กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้กับการรีวิวยาย้อมผมจากแบรนด์ Stylefit ที่ดังในต่อๆก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้เราขอตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย